พี่คิงนะครับ TheBatKong ก็คือ <laughs> เน็ต เนี่ยครับ เน็ตมีปัญหา เน็ตแบบไม่เสถียรครับ แดงครับ แดงแผดเลยครับ มันคือแบบ แย่มากครับ มันจะกระตุก มันจะแบบค้างๆกึกกึกงักงัก <laughs> แบบเน็ตนะครับ ถ้าเน็ตใครแย่อย่างงี้คือแบบ ซวยครับ โคตรแย่ครับ นี่ครับ เนี่ยเน็ตมีปัญหา <laughs> เกมจะชนะก็จะแพ้ได้ครับ เพราะว่าเน็ตมีปัญหาครับ มันไม่เสถียรนะโห ดูเลย อย่างแย่มันกระตุก งักงักงักอยู่นั่นน่ะ ดู แล้วมาตอนช่วงแบบ มันน่าไหมเนี่ย ดูเลยตัวค้างค้างติดติด ก็โอเคครับ สำหรับเน็ตมีปัญหาครับ โอเคครับ